สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานตู้ Consumer Unit din type Main RCBO แบรนด์ EATON ให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ทางช่องได้เปิดร้านค้าในช่องทาง Line My Shop เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมสินค้าได้ที่ช่องทาง Line @thekopengineer หรือลิงก์ร้านค้าที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ตู้ Consumer Unit din type แบรนด์ EATON ไซส์ L ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเมนเบรกเกอร์ป้องกันไฟรั่วชนิด RCBO ขนาด 40 แอมป์ทริปครับ และเบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 16 แอมป์ทริปจำนวน 4 ตัว เบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 20 แอมป์ทริปจำนวน 2 ตัว และเบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 32 แอมป์ทริปจำนวน 2 ตัวครับเหมาะใช้งานเป็นตู้เมนไฟฟ้าหลักของบ้านนะครับ ที่ใช้ขนาดมิเตอร์ 15 วงเล็บ 45 แอมป์ครับ เมื่อเปิดฝาตู้ออกมานะครับ ภายในตู้ก็จะประกอบไปด้วย neutral bar และ ground bar ครับ ที่เมนเบรกเกอร์ RCBO นะครับขั้ว L และขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ก็จะอยู่ที่ขั้วทางด้านบนของเบรกเกอร์ครับ ส่วนขั้ว L และขั้ว N ทางด้านไฟออกนะครับ ก็จะอยู่ที่ท้ายเบรกเกอร์ครับ การต่อสายใช้งานนะครับ สายลายที่มาจากมิเตอร์ เราก็จะต่อสายมายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าที่ขั้วบนซ้ายของเบรกเกอร์ RCBO ครับ ที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO นะครับ เราก็จะใช้ busbar link ที่แถมมาให้กับตู้ เชื่อมต่อไปยังขั้ว L ของเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะขันน็อตทุกตัวให้แน่นครับ ส่วนสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับ เราก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินสาย neutral จาก ground bar นะครับ มายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้า ที่ขั้วด้านบนของเบรกเกอร์ RCBO ครับ ที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ที่ขั้วล่างขวานะครับ เราก็จะเดินสาย neutral ไปยัง neutral bar ครับ ที่ ground bar นะครับ เราก็จะเดินสายต่อหลักดินไปยังแท่งหลักดินครับ การต่อสายใช้งานวงจรย่อยแสงสว่างออกไปใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็เดินสายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 16 แอมป์ทริปและเดินสาย neutral ออกจาก neutral bar ออกไปใช้งานครับ โดยตู้รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับวงจรแสงสว่างได้ 2 วงจรครับ เช่นแสงสว่างชั้น 1จำนวน 1 วงจร และแสงสว่างชั้น 2 อีกจำนวน 1 วงจรเป็นต้นครับ โดยผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเดินสายลายและสาย neutral ขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ การต่อสายใช้งานวงจรย่อยเต้ารับไฟฟ้านะครับ เพื่อนๆก็เดินสายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 16 แอมป์ทริปและเดินสาย neutral ออกจาก neutral bar ส่วนสาย ground นะครับเดินสายออกจาก ground bar ออกไปใช้งานครับ โดยตู้รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับวงจรเต้ารับไฟฟ้าได้ 2 วงจรครับ เช่นเต้ารับไฟฟ้าชั้น 1จำนวน 1 วงจร และเต้ารับไฟฟ้าชั้น 2 อีกจำนวน 1 วงจรเป็นต้นครับ โดยผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเดินสายลายสาย neutral และสาย ground ขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ วงจรย่อยเครื่องปรับอากาศนะครับ เพื่อนๆก็เดินสายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 20 แอมป์ทริปและเดินสาย neutral ออกจาก neutral bar ส่วนสาย ground ก็เดินสายออกจาก ground bar ออกไปใช้งานครับ โดยตู้รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดไม่เกิน 18,000 BTU ได้จำนวน 2 เครื่องครับโดยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเดินสายลายและสาย neutral ขนาด 4 ตารางมิลลิเมตร และเดินสาย ground ขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรครับ วงจรย่อยเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เพื่อนๆก็เดินสายลายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยขนาด 32 แอมป์ทริปและเดินสาย neutral ออกจาก neutral bar ส่วนสาย ground ก็เดินสายออกจาก ground bar ออกไปใช้งานครับ โดยตู้รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีขนาดไม่เกิน 5 กิโลวัตต์ได้จำนวน 2 เครื่องครับ โดยผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเดินสายลายและสาย neutral ขนาด 6 ตารางมิลลิเมตร และเดินสาย ground ขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจตู้ Consumer Unit แบรนด์ EATON ในรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ที่ช่องทาง Shopee ได้จากลิงก์ร้านค้าที่ผมวางไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หรือเพื่อนๆจะติดต่อสอบถามเข้ามาที่ช่องทาง LINE @thekopengineer หรือสแกน QR Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.